โครงการส่งเสริมโอกาสทางการเรียนรู้ด้านการประกอบอาชีพและสร้างรายได้ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน บริบทพื้นที่ตำบลพระแท่น มีจำนวนหมู่บ้านทั้งสิ้น 16 หมู่บ้าน ประชาชนกลุ่มเป้าหมายพื้นที่ตำบลพระแท่น ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีหลากหลายช่วงวัย มีแหล่งพื้นที่ทำการเกษตร และมีการปลูกพืชสมุนไพรกันเกือบทุกครัวเรือน มีเวลาว่างหลังจากการเพาะปลูก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่ามะกา ในฐานะที่มีบทบาทในการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้านอาชีพ ได้เล็งเห็นแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพจากทรัพยากรในชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ จากการทำพริกเครื่องแกงในรูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน 10 ชั่วโมง ผู้เรียนได้มีองค์ความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถต่อยอดสู่การสร้างอาชีพขายพริกแกง แต่ยังขาดทุนทรัพย์ในการจัดตั้งกลุ่มการทำพริกเครื่องแกงที่ครบวงจร ตั้งแต่ด้านการผลิตจนถึงบรรจุภัณฑ์ เครื่องซีลสุญญากาศ เพื่อนำไปสู่การผลิตสินค้าและส่งออกสินค้าสู่ตลาดได้ โดยมีภาคีเครือข่าย กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มสตรีรีไซเคิลบ้านสำนักเย็น ผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลพระแท่น เข้ามาสนับสนุนในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ เพื่อสร้างความเข้มแข็ง สร้างโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น